ของที่ระลึกเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยู่คู่กับมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมมาทุกยุคทุกสมัย แต่ในหางโจวเกมส์ครั้งนี้เจ้าภาพได้วางจำหน่ายสินค้าราคาเกือบ 1 ล้านบาท แต่ของที่ระลึกอะไรมันจะแพงขนาดนี้ไปติดตามกันค่ะ เรียกว่าเปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่สมกับเป็นเจ้าภาพจีนสำหรับการแข่งขันมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจวเกม โดยนอกเหนือจากการแข่งขันที่สนุกครบรสในหลากหลายชนิดกีฬาแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากแฟนกีฬาทุกเพศทุกวัย คงหนีไม่พ้นเรื่องของสินค้าที่ระลึกประจำการแข่งขัน โดยปีนี้ทางเจ้าภาพจีนก็จัดเต็มปล่อยของที่ระลึกออกมาหลากหลายอย่าง เพื่อให้แฟนกีฬารวมถึงนักกีฬาที่ไปแข่งขันได้ช็อปกันอย่างจุใจ โดยราคาของที่ระลึกนั้นก็มีราคาสบายๆเริ่มตั้งแต่หลัก10 บาท ไปจนถึงราคาที่น่าเหลือเชื่อว่าของที่ระลึกอะไรจะแปะป้ายราคาเกือบ 1 ล้านบาท ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นทีมข่าวกีฬาข่าวสดรายงานจากเมืองหางโจวประเทศจีนค่ะ
หากจะพูดถึงมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมนะครับนอกเหนือจากการแข่งขันที่สนุกสุดมันแล้วสินค้าที่ระลึกก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ได้รับความสนใจไม่แพ้กันและในเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจวเกมจะมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ไปครับ นี่ครับอย่างที่บอกไปนะครับว่ามีให้เลือกหลายรูปแบบเลยมีอันนี้นะครับสีน้ำเงินเป็นลูกฟุตบอลอันนี้เป็นลูกบาสนะครับแล้วก็ลูกเบสบอลนะครับเอเชียนเกมครั้งนี้นะครับเพิ่งมี e-sport บรรจุแข่งขันเป็นกีฬาชิงเหรียญเป็นครั้งแรกนะครับแน่นอนว่าทางเจ้าภาพก็จัดสินค้าจากในส่วนของกีฬา e-sport มาด้วยอันนี้ก็เป็นตัวละครจากเกม AOV นะครับโหดูครับอันนี้ครับ ของที่ระลึกอะไรไม่รู้ครับแต่ราคาเกือบล้านบาทนะครับมาดูใกล้ๆครับ เป็นราคา 198,000 หยวนนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 970,000 บาทนะครับเกือบล้านนะครับก็เหตุผลที่สินค้าที่ระลึกชิ้นนี้นะครับมีราคาเกือบ1ล้านบาทเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันเป็น ผลงานศิลปะนะครับของศิลปินที่เกิดที่หางโจวนะครับอย่างคุณจูบิงเหลินนั่นเองนะครับที่ขาดไม่ได้ประจำทุกการแข่งขันนะครับก็คือน้องมัสคอตนั่นเองนะครับซึ่งปีนี้เขาก็ทำมา3ตัวนะครับนี่มาดูกันเลยว่าน่ารักแค่ไหน น้องมัสคอตยังมีอีกหลากหลายสไตล์เลยนะครับมีตัวเล็กตัวใหญ่มีที่เป็น figure model ก็มีน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นหยกด้วยมั้งครับด้านในน่าสะสมครับในส่วนของคบเพลิงด้วยนะครับคบเพลิงนี่เป็นจำลองมาจากที่เขาใช้จุดในพิธีจริงเลยนะครับเมื่อกี้ก็เป็นแบบคบเพลิงดูแบบวัฒนธรรมไปแล้วอันนี้มีแบบล้ำยุคด้วยซึ่งหางโจวก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่แบบมีเทคโนโลยีมากมายนะครับดูครับน้องมัสคอตก็จะใส่ชุดเหมือนแบบแนวอวกาศนิดนึง ส่วนราคาก็อยู่เนี่ยครับ298หยวนนะครับ ประมาณเกือบ 1,500 ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่ ไม่ได้หาซื้อได้ง่ายๆก็น่าสะสมครับ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบกระติกน้ำแก้วน้ำที่สามารถเก็บความร้อนความเย็นได้นะครับราคาอยู่ที่99หยวนประมาณ500ก็ถือว่าราคาไม่แรงมากนะ แต่อันนี้เป็นตัวปั๊มนะครับเดี๋ยวปั๊มให้ดูปั๊มได้ไหมนะนี่ไงได้ครับ นี่ครับปั๊มให้ดูแล้วนะปึ๊บ นี่ เป็นพวกพัดนะครับเอาไว้ใช้งานได้นี่เป็นลายของมัสคอตอีกแล้วน้องเฉินเฉินนะครับอันนี้น่าจะที่ติดเนคไทนะครับอันนี้ เท่มาก อีกอันหนึ่งที่ไฮไลท์ไม่แพ้กันครับที่คาดผม ของมัสคอตนะครับนี่ ซื้อไปให้เด็กๆน่าจะชอบนะครับ พวงกุญแจนะจะมากับมัสคอตแล้วก็แต่ละชนิดกีฬาที่มีการแข่งขันนะครับอย่างอันนี้น่าจะเป็นแบดมินตันนะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย อันนี้บาสเกตบอลนะครับน่าสนใจมากเลยน่ารักด้วย39หยวนประมาณ200นะครับอันละ200มีแบบนี้ด้วยนะถ้าไม่ชอบแบบยางๆก็มีแบบ เป็นดูเป็นเหล็กแข็งแรงนิดนึงอีกหนึ่งสินค้าที่แน่นอนว่าฮิตทุกการแข่งขันนะครับก็คือในส่วนของพินนะครับหรือว่าเข็มหมุดนั่นเองซึ่งจะมีลายต่างๆมากมายนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะซื้อมาติดตาม ID card ตามสายคล้องคอพวกนี้กันนะครับ มาดูกันมีลายอะไรบ้างเป็นแนวแบบ สิ่งปลูกสร้างโบราณของเมืองหางโจวอะไรอย่างนี้นะครับมัสคอตอีกแล้วนี่ น้องเฉินเฉินนะครับแล้วตัวมัสคอตนี่เขามีแบ่งเป็นแบบแต่ละชนิดกีฬาด้วยนะซึ่งอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ38หยวนประมาณอันละ200นะครับอาจจะดูแรงนิดนึงแต่ว่างานเขาดีมากเลยราย ละเอียดนี่คือมาเต็ม ถือว่าซื้อไปไม่ขาดทุนครับคุ้มครับคุ้มซึ่งในส่วนของ pin น้องมัสคอตกับชนิดกีฬาที่บอกไปเมื่อกี้นะครับซึ่งเขาก็มีขายเป็นเซตที่แบบครบทุกชนิดกีฬาเลยนะครับดูสิน่ารักมากเลยแต่ถ้าเป็นเซตเนี่ยจะอยู่ที่ 1,980 หยวนนะครับหรือก็ประมาณเกือบ 10,000 บาทอะประมาณ 9,000 กว่าบาทแต่ว่าได้ครบเลยนะดูดิน่ารักมากเลยแล้วก็มีเหมือนน่าจะมีที่ติดอันนี้เอาไว้ให้สะสมด้วยเอาไปแต่งบ้านน่าจะแบบเท่เลยครับอันนี้และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสินค้าที่ระลึกประจำการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่หางโจวประเทศจีนนะครับอย่างที่บอกไปว่ามีครบเลยตั้งแต่ราคา 50 บาทไปจนถึงเกือบ 1 ล้านบาทเลยทีเดียวใครที่มีงบเท่าไหร่หรือว่าสนใจอันไหนก็สามารถซื้อติดไม้ติดมือ เป็นที่ระลึกกลับบ้านกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปช้อปปิ้งเพิ่มอีกสักนิดนึงแต่ว่าคงไม่ใช่อันละล้านแน่นอนแต่จะเป็นอะไรก็ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีแล้วกันครับบ๊ายบาย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ